ครับ สวัสดีท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับ วันนี้ มี หลายท่านถามผมมาเยอะเลยนะครับว่าอยากให้ผม มาอธิบายเรื่องหัวฉีด ว่ารุ่นไหนสามารถพ่นได้สูงขนาดไหน แล้วเอาที่สามารถพ่นสูงๆนะครับ วันนี้ก็โอกาสดีนะครับ ผมจะมาแนะนำหัวฉีดนะครับเชิญมาดูด้านนี้ได้เลยนะครับ หัวฉีดแต่ละรุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ แถมมากับเครื่องนะครับ แถมมากับเครื่อง รุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับ เราดูอย่างเงี้ย ถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะครับ เราจะดูความแตกต่างไม่ออกเลย อย่างเงี้ย เราจะมีความรู้สึกว่าต่างกันแค่ตรงสี แต่ผมบอกนะครับ อันเนี้ยราคาไม่ถึง100 บาทแถมมากับเครื่อง ผุง่ายมาก แล้วก็วัสดุก็คือตัวนี้นะครับ ภาษาช่างเขาจะเรียกว่าสิงก็คือสังกะสี แต่ตัวเนี้ย ดูสีดูอะไรคล้ายกัน แต่เขาจะเป็นสแตนเลสนะครับ อย่างเงี้ยจะมีความต่าง อันนี้ไม่ถึง100แต่อันนี้350แต่ตัวนี้จะ250เกรดเขานี่ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง อันนี้ก็จะทนขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ไล่เกรดกันมานะครับ ไล่เกรดแต่ตัวนี้250ตัวนี้350นะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเขาเรียกก้านเทอร์โบ ก้านเทอร์โบตัวนี้350นะครับ ถือว่าตัวนี้ก็ก้านสแตนเลสข้างในทำรีดออกมาค่อนข้างดี ไม่คุยเยอะดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ บางทีอย่างนี้ครับ ผมบอกพื้นฐานการใช้งานน่ะ บางทีมันคล้ายๆกัน แต่ว่าความอึดความทนต่างกัน เดี๋ยวผมมาลองที่เครื่องให้ดูนะครับ เครื่องให้ดู เริ่มจากก้านรุ่นถูกก่อนนะครับ ก้านรุ่นถูกก่อน ก้านรุ่นนี้นะครับ100 บาทก็ซื้อได้แล้วครับ ปั๊บ แล้วก้านรุ่นตรงนี้นะครับ เวลา เขาเรียกอะไรอ่ะ เวลาเครื่องที่กำลังอัดสูงๆครับ มันมักจะแตกตรงปลายนี้นะครับ บุ๊แตกเลยนะครับ แล้วมันจะไม่ทนนะครับ ไม่ค่อยทน คือบางทีแถมมาเนี่ย ของผมบางทีนะครับ บางทีเราลองก่อนที่เราจะขายอ่ะ บางทียังไม่ทันได้ขายเลยแตกก่อนพวกที่แถมมานะครับ บางทีเราก็ต้องคัดให้ลูกค้าเปลี่ยนให้ลูกค้า พวกนี้ใช้ได้ใหม่รีบใช้เลยครับ ใหม่ๆอ่ะพอได้ แล้วก็ ถ้าเกิดเอาไว้นานปุ๊บมันจะมีอายุของมันพวกนี้ถึงเราไม่ใช้มันก็พังนะครับ นี่คือการแบบ อย่างถูกสุด เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นะครับ คือรุ่นถูกเนี่ยมันจะบางทีมันจะ ก็มีความไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมีความไม่ค่อยสมบูรณ์เดี๋ยวผมจะลองรุ่นต่อไปให้ดูเป็นรุ่นหัวทองเหลืองหัวทองเหลือง รุ่นเมื่อนี้เวลาใหม่ๆนะครับการฉีดการอะไรเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่าวัสดุที่เขาใช้ทำมาเนี่ยมันไม่ทนนะครับใหม่ๆพอได้นะครับแล้วก็บางทีเกษตรกรถ้าไปซื้อถ้าเกิดไม่ได้ลองไปได้อะไรเนี่ยบางทีเดี๋ยวมันแจ็คพอตจะทำให้ เขาเรียกอะไรเราจะทำให้เราได้ของไม่ดีนะครับ อ่ะอันต่อไป วันนี้เราก็จะได้รู้ว่าบางคนสงสัยว่าเอ๊ะบางคนดูแล้วมันเหมือนกันนะเอ๊ะทำไมมันราคามันต่างกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้จะเป็นรุ่นหัวทองเหลือง หัวทองเหลืองนะครับ
จะขายบางอ้อน
ครับ จากก้านอันเนี้ย ผมดูแล้วเมื่อเทียบกับก้านตัวรุ่นถูกนี้นะครับ ก้านรุ่นนี้จะรีดดีกว่า รีดดีกว่าประมาณ2 เมตรได้เลยแหละ นะครับรีดดีกว่านะครับ คือลักษณะการทำแป๊บมาด้านในเนี่ยค่อนข้างจะทำมาดีกว่า งานดีกว่านะครับงานดีกว่าแล้วการรีดยาการพุ่งไกลเนี่ย ดีกว่านะครับแต่ว่า มันก็จะแพงกว่าเป็นร้อยนะครับคราวนี้มาดูรุ่นต่อไป รุ่นต่อมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับรุ่นนี้นะครับมันจะทำมาจากซิงค์ก็คือสังกะสี อันนี้ก็จะเป็น ดีขึ้นมาเกรดดีขึ้นมาแต่ก็ยังเป็นซิงค์แต่หัวจะเป็นทองเหลือง นะครับด้ามก้านเนี่ยจะเป็นซิงค์อยู่แต่หัวจะเป็นทองเหลืองก็ดีขึ้นมาขั้นนะครับ อันนี้เลยอย่างดีเลย สแตนเลสนะครับสแตนเลสนะครับแล้วก็เป็นรุ่นอย่างดีน้ำหนักจะต่างกันอันนี้จะหนักมากแล้วข้างในจะทำมารีดยาดีมาก เดี๋ยวผมก็จะมีวิธีการแบบบางท่านที่ไม่ต้องการพ่นสูงพ่นไกล ก็จะมีแบบแป้นนะครับแป้นแต่งรูเล็กเพื่อทำให้ฝอยประหยัดยามีนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นธรรมดานะครับรุ่นธรรมดานี่เขาเรียกว่า แป้นสแตนเลสรูเล็กนะครับเอาไว้แต่งนะครับรูเล็กเอาไว้ใส่พวกนี้ ได้นะครับแต่งแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นใหญ่นี้นะครับมันจะใหญ่กว่านะครับเขาเรียกว่าแผ่นสแตนเลสรูแผ่นสแตนเลสใหญ่รูเล็กนะครับ จะเอาไว้เปลี่ยนเพราะเดิมๆเนี่ยมันจะใหญ่ บางคนต้องการฝอยเขาจะให้เอารูเล็กเปลี่ยนนะครับแล้วมันจะประหยัดดีมากแล้วก็อีกอันหนึ่ง ผมขอข้าม เทอร์โบนะครับแป้นสแตนเลสเทอร์โบ รูเล็กนะครับถ้าเดิมๆเนี่ยมันจะใหญ่แล้วมันจะเปลืองยาแต่ถ้าบางคนต้องการรีดสูงๆก็ให้ใช้รูใหญ่แต่บางคนต้องการฉีดฝอยๆเป็นหมอกให้ใช้รูเล็กนะครับ168เทลกุลเราก็มี ให้ลูกค้าได้เลือกเดี๋ยวผมจะลองรุ่นนี้ให้ดูนะครับ รุ่นนี้วัสดุเขาจะทำมาดี นะครับแล้วก็ก้านคือทนครับแล้วก็ ก้านด้านในเนี่ยคือจะ เป็นเขาเรียกว่าออกแนวเป็นทองเหลืองนะครับออกแนวเป็นทองเหลืองแล้วน้ำหนักเขาจะหนักนิดนึงหนักกว่าเพราะเขามีความหนากว่าความอึดความทนเขาจะดีกว่านะครับเดี๋ยวลองดูกัน อันนี้ก็ได้ประมาณ8 เมตรนะครับ8 เมตรนะครับ ถ้าแนวดิ่งขึ้นนี่ก็7 เมตรไม่ขาดแน่นะครับ7 ถึง 8 เมตรนะครับแนวราบเนี่ยผมบอกนะ ไม่ต่ำกว่า8รุ่นนี้ไม่ต่ำกว่า8นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูแล้วก็รุ่นนี้ก็จะทุกรุ่นของผมนะครับก็จะมีทั้งงอมีทั้งตรงนะครับ ก็แล้วแต่งานนะครับ
บังกล้องอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเทอร์โบ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ ลูกค้าจะนิยมที่สุดเพราะว่าวัสดุออกมาดีมากนะครับวัสดุ ทองเหลืองนะครับทองเหลืองแล้วก็สแตนเลสอย่างหนาไส้ก็จะเป็นทองเหลืองกึ่งทองเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเทอร์โบตัวนี้นะครับผมบอกนะครับ ถ้าเกษตรกรฉีดสวน ฉีดนาข้าวดีมากตัวนี้ดีมาก แน่ๆเลยครับได้ความทนแล้วการปรับตูดอ่ะอย่างรุ่นเก่าๆนะครับเขาจะหมุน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 ใช้เวลาหมุนเยอะบางทีเราฉีดยาไปเนี่ย มันตันหัวฉีดแต่รุ่นนี้จะปรับท้ายนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู เบื้องต้นนะครับ ผมบอกแนวราบเนี่ยการันตีไม่ต่ำกว่า 12 เมตรนะครับนี่คือการเทอร์โบ แล้วก็เดี๋ยวผมพอดีน้ำหมด เดี๋ยวผมจะลอง เติมน้ำแล้วลองปรับฝอยให้ดูแล้วลองเปลี่ยนเป็น หัวสแตนเลสรูเล็กให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำก่อนมาเปลี่ยนเป็นแป้นรูเล็กแป้นรูเล็กแล้วนะฮะ
ครับตอนนี้ผม
แป้นรูเล็กเนี่ยมันจะเหมาะกับงาน ละเอียดละเอียดแต่ผมบอกว่าไม่รู้นะครับส่วนตัวผมนะผมจะชอบแป้นแต่งรูเล็กมากเพราะว่า มันจะ save ยาแล้วก็มันจะเป็นหมอกดีครับมันจะละเอียดส่วนแป้นรูใหญ่เนี่ยผมมาให้ดูใกล้ๆรูมันจะต่างกันนะครับรูใหญ่เนี่ยมันก็รีดดีครับแต่ว่ายังรูเล็กเนี่ยมันละเอียดนะครับมันเป็นหมอกนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ลูกค้าดู แล้วเวลาปรับท้ายเนี่ยครับมันจะปรับน้อยปรับนิดเดียวปรับนิดเดียวเลยครับ นี่นะครับตอนปรับเนี่ย มันจะปรับนิดเดียวครับ แล้วเวลาเราเร่งเครื่องเราเร่งไม่ต้องเยอะ นะดูสังเกตที่มือผมนะครับ เวลาเราปรับเนี่ยเราจะปรับนิดเดียว แล้วมันจะเป็นหมอกมากดูสังเกตนะ มันจะเป็นหมอกมากเลยฮะ เนี่ยแล้วแนวสูงก็ได้เร่งเครื่องไม่ต้องเยอะ เร่งเครื่องไม่ต้องเยอะแล้วยาจะเป็นหมอกเลยนะครับเป็นหมอกเลย เป็นละอองหมอกเลย ให้ดูด้านนี้ นะฮะ ปรับนี้เดียวนะครับ ปรับนิดเดียว ถ้าจะรีดก็รีดได้ นะครับเนี่ยมันจะเป็นหมอกมาก ผมบอกท่านลูกค้านะครับว่าจริงๆทรงเนี้ยมันจะมีอยู่ เราดูด้วยตานะมันเหมือนกันคล้ายกันนะครับแต่ถ้าลูกค้าไปลองหาดูในพื้นที่ก็ได้ผมแนะนำนะครับเกษตรกรเนี่ยตาเนี้ยตาดอกบัวเนี่ย เท่าที่ผมรู้ว่ามันเป็นงานของไทยแต่เป็นไทยที่เกรดดีนะครับส่งเสริมสินค้าไทยก็ดีเหมือนกันผมมองนะแล้วก็เกรดดีเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกแป้นหนึ่งนะอ่ะแค่นี้ครับอันนี้จะเป็นหัวสแตนเลส นะครับอันนี้เป็นหัวเดิม นะครับหัวเดิมรูจะใหญ่ อันนี้จะเป็นหัวแป้นแต่งรูเล็กนะครับผมถอดหัวเดิมออกนะครับแต่ว่าเวลาเราใส่เราต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับเพราะด้านนี้มันจะมีหลุมเว้ารูเว้าเข้าไปนะครับเราก็หันหน้าลง อย่างนี้นะครับให้เรียบร้อย เขาเรียกว่าอันเนี้ยผมพูดอีกทีนะครับเพราะว่าเกษตรกรจะเรียกผิดเพราะว่าไซส์มันจะผิดอันเนี้ยแผ่นสแตนเลสใหญ่รูเล็ก แผ่นสแตนเลสใหญ่รูเล็กนะครับใส่เข้าไป แล้วเวลาฉีดมันจะเป็นหมอกมากครับเป็นหมอกแล้วก็รุ่นนี้มันก็จะมีทั้งตัวงอและตัวตรง คราวนี้ลูกค้าก็ต้องเลือกให้ตรงกับความต้องการของตัวเองอย่างบางคนที่ฉีดไล่ผัก เราก็ใช้ตัวงอก็ดี นะครับอย่างบางคนฉีดสวนก็ต้องเป็นตัวตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ว่าแผ่นสแตนเลสเนี่ยมันจะ รูเล็กเนี่ยมันจะทำให้เป็นหมอกนะครับเป็นหมอก ตากล้องมาด้านนี้ครับ มันจะเป็นหมอกมากครับ มันจะเป็นหมอกมาก รูมันจะเล็กมันจะฝอย นะครับ แล้วก็การปรับตูด นะครับการปรับตูด เนี่ย ถ้าเราจะปรับตรง นะครับ ถือว่าเป็นหมอกจัด นะครับแล้วมันจะประหยัดน้ำยา นะครับมันจะประหยัดน้ำยา นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะทนนะครับเพราะว่าเป็นด้านสแตนเลส บางทีเราดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนครับน้ำหนักรุ่นนี้จะหนักกว่านะครับเพราะมันหนากว่า นะครับ ลองดูผมไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่าแต่ละอองมันจะเป็นละอองหมอกเลยนะครับ โอเค ครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นหัวทองเหลืองนะครับนี่ผมเปลี่ยนแป้นเดิมออกแล้วนะครับเปลี่ยนแป้นเดิมใส่แป้นแต่งเข้าไปรูเล็กเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับทดสอบให้ดูว่าถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็น หัวกระด้ามทองเหลืองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ครับ ผมเองเดี๋ยวก็เอา3ตัวมาสรุปให้ฟังเลยดีกว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยผมสรุปได้เลยว่าถ้าพอใส่แป้นแต่งไปปั๊บ แป้นแต่งเนี่ยมันจะรูเล็กดังนั้นเวลาเราเร่งเครื่องเยอะเนี่ยมันจะไม่ดีเครื่องกำลังต้องเหมาะสมแล้วก็ ทั้งแป้นแต่งกับแป้นเทอร์โบเทอร์โบดีมากกว่านะครับเดี๋ยวผม ครับผมจะสรุป4อันนี้ให้ท่านลูกค้าได้ฟังนะครับ อันนี้เป็นรุ่นถูกนะครับ ขายอันละ100 บาทนะครับรุ่นนี้ก็คือ ใช้งานได้นะครับแต่มันจะไม่ทนนะครับใช้งานได้แล้วแต่จะไม่ทนก็จะมีแป้นรูเล็กแต่งขายนะครับ แป้นสแตนเลส20 บาทนะครับเอาไว้ขายจะใช้อันเดียวแป้นสแตนเลสอันเดียวกับรุ่นนี้รุ่นหัวทองเหลืองนะครับรุ่นนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับการทำงานออกมาเหมือนกันทุกอย่างแต่หัวทองเหลืองจะมีความทนกว่านะครับทนกว่าอึดกว่าแล้วก็เวลาใส่แป้นรูเล็กเข้าไปปั๊บเนี่ยยาจะเป็นหมอกยาจะเป็นหมอกได้ค่อนข้างจะดีแต่ว่า มันจะไม่เหมาะกับงานที่ต้องการพุ่งไกลๆมันจะฝอยมากกว่านะครับฝอยมากกว่าแล้วก็ ลักษณะหัวที่ออกฝอยแต่จะเป็นลำๆน่าจะแคบหน่อยเป็นลำไม่ไกล แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่นอย่างดี350 บาทอันนี้100อันนี้250นะครับรุ่นหัวทองเหลือง250แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้350 350เนี่ย ก็ถือว่ารีดยาออกมาได้ค่อนข้างจะดี ความไกลนะผมมองว่าสูสีกันแต่ถ้าความบานนะครับบานแล้วยิ่งใส่แป้นแต่งเข้าไปด้วยนะครับมันจะบานมากกว่ามันจะดอกมันจะบานแล้วจะเป็นหมอกมากละเอียดมากบานแล้วรุ่นนี้จะทนเพราะเป็นสแตนเลสอย่างดี350 บาทอันนี้นะครับจะทน นะครับอันนี้จะได้ทนแล้วก็ได้ความถ้าใส่แป้นเลสแต่งรูเล็กเข้าไปนะ จะกว้างนะครับ ส่วน อันนี้ด้ามเทอร์โบอันนี้ ไกลมากนะครับถ้าเราพุ่งแนวขึ้นแนวดิ่งนี่ขึ้นแนวดิ่งนี่ผมบอกว่าไม่ต่ำกว่า10 เมตรนะครับ ในเครื่องตัวเดียวกันที่เร่งที่เท่ากันนะครับเครื่องตัวเดียวกันเร่งเท่ากันแนวระนาบกับพื้นนี่ครับ ไปไม่ต่ำกว่า12 เมตรนะครับคือการเทอร์โบทำมารีดยาค่อนข้างจะดีนะครับพอเราใส่แป้นรูเล็กแต่งเข้าไป มันจะรีดไกลด้วยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นหมอกด้วย แล้วพอใส่แป้นรูเล็กแล้วประหยัดยาผมบอกประหยัดอีกเท่าตัวเลยนะครับประหยัดน้ำยาอีกเท่าตัวแล้วก็ วัสดุทำมาดีค่อนข้างทนนะครับทนเลยแหละเพราะเป็นสแตนเลสแล้วก็ทองเหลืองยังทน นะครับรุ่นนี้ผมถือว่าในท้องตลาดถือว่าไม่รู้ผมขายมาหลายตัวแล้วผมว่ารุ่นนี้ถือว่าท็อปสุดนะครับท็อปสุดก็วันนี้นะครับ ผมเองก็ไม่ได้ มุ่งหวังว่า เพียงอยากจะให้เกษตรกรเลือกใช้ให้ถูกนะครับเอาผมลืมบอกตัวนี้รุ่นนี้น่าจะไม่กว้างเท่ารุ่นนี้นะครับ น่าจะไม่กว้างเท่ารุ่นนี้แต่มันจะเป็นลำไปแคบหน่อยแต่รีดไกลประหยัดน้ำยารุ่นเทอร์โบนะครับมันจะมีความต่างอันนี้จะมีความกว้าง นะครับสามอันเนี่ยจะเป็นลำ นะครับแต่อันนี้จะมีความกว้างมากกว่านะครับด้วยหน้าเขาก็น่าจะกว้างมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ มากน้อยถ้ามีประโยชน์168เทวกุลก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างนะครับสร้างมาตรฐานสร้าง คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกรประเทศไทยวันนี้ก็168ของเราก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ